สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมารีวิวการประกอบกล่องรองเท้านะฮะจริงๆแล้วประกอบเป็นยังไงเดี๋ยวมาให้ดู อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะสี่เหลี่ยม อันนี้ข้างหน้าไว้เปิดได้ไหม นี่ ถามว่าใส่รองเท้าได้ไหมเดี๋ยวมา เอารองเท้ามาลองใส่ให้ดู รองเท้า Adidas เช็คก่อนว่าใส่ได้ไหม อ่าก็พอดีนะครับพอดีเลยพอดี ใส่ไม่ได้นะอ่าประมาณนี้นะเปิดอย่างเงี้ย เนี่ยใส่ได้พอดีเลยนะฮะ สวยงามไหม นี่ นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันดีกว่าขั้นตอนแรกทำยังไง ก็จะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เขาพับแล้วก็เจาะรูอะไรเรียบร้อยนะ ขั้นตอนแรกคือแกะออกมา ก็จะมีรอยต่อนะฮะรอยต่ออยู่ตรงนี้ นี่ เมื่อเราพับเข้าไป อาจจะมีรอยต่อให้เรานะให้เราพับ นี่นี่บีบรอยพับอย่างนี้ อ่าอันต่อไปก็บีบเหมือนกัน อืม ถ้ามันได้สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะอ่ะเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ แล้วมันดูที่ก้นมันนะฮะ นี่ ไอ้ด้านสั้นนะฮะด้านสั้นให้พับไป ก็ต้องทำรอยต่อกันนะทำรอยต่ออย่างนี้ก่อน พับรอยต่อกันนะ นี่ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผิดถูกไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เดาว่าน่าจะประมาณนี้ อ่าขั้นต่อไปเราพับด้านยาวเลยเห็นไหมครับ จะมีมุมเนี้ยสองมุมนี้นะให้เราพับ ด้านนี้ด้วย แกะตรงนี้นะครับให้มันเป็นร่องมันเป็นรูเป็นร่องอย่าไป เขาได้อย่าไปเอามันออกนะฮะ แบบนี้นะฮะ หรือว่าใครแบบไม่สะดวกก็เอาออกก็ได้เพราะมันไม่ได้มีผลอะไรมากมาย อ่าสมมติผมเอาออกให้ดูอ่ะอ่ะ ให้เป็นรูอย่างนี้ก็ได้อ่ะ นะฮะ ก็พับไป นี่ครับเป็นรอยของรอยต่อพอดีเลยนะฮะ อันต่อไป อันนี้จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันเหมือนหูอะหูกระต่ายหูอะไรหูหูแมวอะไรอย่างเงี้ย ตามเป็นรูอะไรไหมแกะมันออกมา ต้นรอยปะอะไรเงี้ยเขาเรียกรอยอะไรรอยที่เขาทำไว้ครับอ่าแล้วก็พับ พับเข้าไปตามรอยให้มันเป็นสี่เหลี่ยม อ่าประมาณนี้จากนั้นก็เอาด้านที่สั้นๆเข้าไปก่อน อ่า แล้วเอาด้านนี้เข้าไป เห็นไหมฮะ ก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ นะครับล็อกตรงนี้ตรงหูมันเนี่ย ดูเห็นไหมนะ เอาหูเข้าไป ถ้าใช้ดีทำให้มันเข้าพร้อมกันเลยดีฮะ พอหูมันเข้าไปปุ๊บเอาด้านเนี่ยที่เป็นด้านเนี่ยเห็นไหม อีกด้านหนึ่งอ่ะแกะออกมาเข้าไปในรูเหมือนกัน มันจะเป็นตัวล็อกครับตัวล็อกด้านหลัง อ่าประมาณนี้ อ่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะเห็นไหม อ่าเหมาะสำหรับคนที่มีรองเท้าเยอะๆนะราคาไม่ได้สูงมากนะตกประมาณ สิบกล่องสิบกล่องสามร้อยหกสิบบาทก็ประมาณสามสิบหกบาทนะฮะ อ่าจากนั้นก็มาดูด้านหน้ามัน ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะฮะไอ้มีตัวปะนี่ไหมแล้วพับลงไปพับเข้าไปข้างในนะ อ่าประมาณนี้ สามจุดนะฮะ พับเข้าไป มันจะเป็นตัวล็อกนะฮะตัวล็อกฝาไว้ อ่าประมาณนี้ฮะ นี่ นี่ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ โอเคจากนั้นไปดูที่ฝามัน ฝาจะเป็นอย่างนี้นะฮะฝาสี่เหลี่ยมใสๆ อันนี้เป็นหน้าเปิดเนี่ยเปิดอย่างนี้นะ เปิดไม่ได้วะ อ่าอย่างนี้นะฮะ เปิดออกมาอย่างนี้ เขาสังเกตด้านในนะฮะมันจะมีตัวล็อกใช่ไหมแต่ที่เราพับตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีสามจุดนี่หนึ่งสองแล้วก็สาม ตรงนี้ก็สังเกตกันหนึ่ง สองแล้วก็สาม แล้วก็ตอนใส่ก็ต้องดูด้วยนะว่าตัวไหนเป็นตัวล็อกนะฮะ อ่าอันนี้เป็นด้านบนยาวนะยาว อันนี้ยาวแสดงว่าใส่ด้านนี้ อ่าอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวลองใส่มันจะตรงนี้มันจะยากนิดนึงฮะ ต้องหาล็อกมันดีๆนะฮะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ แป๊บนะ มาจังหวะไม่ให้ดีนะตรงนี้ก็ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง แป๊บแป๊บหนึ่งนะ ยากยากหน่อยนึงนะยากเลย อันนี้ถือว่าสำหรับผมให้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 ความยาก มาจับคนเดียวมันจะยากนิดนึงนะ ใส่มุมนี้ก่อนนะมันจะดังแก๊กถ้ามันดังแก๊กแต่ว่าเข้าล็อกแล้ว แล้วก็มาอีกมุมนี้นะ ให้มันเข้าล็อกดีๆ ไอ้ดีก็คือเปิดตัวนี้ออกมาด้วยเนี่ยเวลาเราจะได้จับง่าย มันเข้าล็อกมาเลยนะฮะ อ่าอันนี้ดังแก๊กละ อ่า <coughs> แล้วเรามาสังเกตด้านในนะสังเกตด้านในเลย ไม่รู้เห็นไหมนะเห็นไหมตัวล็อกมันจะล็อกเลยนะเห็นไหม ไม่รู้จะเห็นไหมนะตัวล็อกตรงนี้มันจะล็อกไปเลยนะแล้วที่เราแกะออกมาเนี่ยตอนนี้ นี่ประมาณนี้นะฮะ ในกล่องที่สองที่ผมประกอบ อ่าได้เต็มเต็มมันจะประมาณนี้ อืม <coughs> มันจะเป็นตรงนี้ให้แกะอีกนะ นะตรงนี้นะ ถามว่าให้แกะทำไมอ๋อพอแกะเพื่อให้มันซ้อนกันได้ไงเห็นไหมรูมันจะมีรูตรงนี้ ไม่รู้จะเห็นปะนะนี่รูตรงนี้นะ ตรงนี้รูนึง อ่า ก็ตรงปลายอีกที่นึง อ่า เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู กดแท็บเลยกดให้มันออกมา นี่เห็นไหมครับ สองที่นะ มันจะล็อกได้ทั้ง ตรงนี้ทั้งข้างก็ได้มันอยู่ที่ว่าเราจะจัดวางยังไง อ่าอย่างนี้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหม นี่ เดี๋ยวลองประกอบให้ดูว่าถ้าเป็นประกอบเป็นชั้นมันจะเป็นยังไง อ่ะอันนี้เป็นกล่องที่ใส่รองเท้าแล้ว แล้วรองเท้าออกมาเดี๋ยวลองประกอบเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นตึกใส่เป็นชั้นๆนะ อืมความยากก็จะมีอยู่นะถ้าดูดูแล้ว ความยากในการใส่นะ ถามว่าทำไงให้มันได้ก็คือต้องต้องต้องเปิดหน้านี่ออกมาถ้ามือเราล้วงเข้าไปให้ได้ มาสองอันเลยนะเพราะอะไรมันมันจะต้องประกบกันไงเห็นไหม เห็นไหมสองอันเอามือล้วงเข้าไป เนี่ยจัดทรง ด้านหลังก่อน ด้านหลังให้ได้ก่อน อ๋อด้านหลังได้ปุ๊บนะมาด้านหน้าต่อ มันจะยากนิดนะถ้าคนเดียวอ่ะ อ่านี่กดเข้าไปอันนี้อันนี้ก็ ไหนวะ กดให้มันได้อะทำมันก็ได้ไม่ได้แค่นั้นแหละ นี่ นี่เราได้พวกอยู่เลยสองชั้น นี่ไม่ไปไหนเลยไม่ขยับเขยื้อน ถ้าหงายอย่างนี้ก็จะออกอยู่นะเห็นไหม ถ้าหงายอย่างนี้ก็จะได้อยู่ถ้าขยับอย่างเงี้ยโอเคได้อยู่ไหมเห็นไหม เห็นปะเนี่ยอ่าอย่างงี้เห็นไหม นี่มันก็จะอยู่ติดเลยโยกย้ายไปเลยสองอันได้เลย เดี๋ยวรองเท้ามาใส่ให้ดูสองคู่ แป๊บนึง อ่านี่เป็นไนกี้ นี่สองคู่นะฮะ Adidas Nike อ่ะวิธีใส่เลย เริ่มประเด็นแรก นะครับอ่าดูนะมันมีลูกปุ่มเขาเรียกเป็นรูอะที่ไว้ให้เราแกะเวลาเราจะใส่รองเท้าหรือว่าเปิดเอารองเท้าหรือว่าใส่เข้าไป แล้วก็เปิดเลย ให้มันดังแป๊บเลยเพราะมีตัวล็อกของมันนะฮะ แกนล็อกตรงนี้ใส่เข้าไป นะฮะอย่างงี้ นี่ โอเคป่ะติด เชือก แล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะอีกคู่หนึ่ง ไม่รู้จะเห็นปะนะแสงมันจะสว่างไปนิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไนกี้ ใส่เข้าไป เรียบร้อย นี่ เห็นชัดไม่ชัดก็ขออภัยนะก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมประกอบทั้งหมดเลยเดี๋ยว จะถ่ายทีเดียวตอนที่ใส่รองเท้าครบแล้วมันได้ประมาณสิบกล่องนะ อันนี้ประมาณสองกล่องอันนี้เห็นไหม นี่คู่นึง สองสี่หก อืม แปด สิบ สิบคู่ สิบกล่อง สามร้อยหกสิบบาท รวมส่งนะฮะผมว่าคุ้มอยู่นะ ก็ใครอยากได้ก็ลองไปหาดูเสิร์ชดูนะฮะ เป็นประโยชน์กับอ่าไม่ต้องจะเป็นต้องเป็นนักบอลนะฮะนะหรือคนที่มีรองเท้าเยอะไม่มีที่เก็บนะครับ ก็หามาซื้อหามาใส่ไว้ อย่างน้อยก็ หนึ่งเราเก็บไว้ในกล่อง ไหมอะไรก็เข้าไม่ได้ หนูเหนือก็น่าจะเข้ายากนะ <laughs> รูมันนิดเดียวเอง ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไว้ เร่งสปีดคลิปให้ดูดีๆตอนมันเสร็จแล้วนะฮะโอเคเจอกันในคลิปหน้า